วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวกับพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เขตสัมพันธวงศ์เข้ามาแล้วเดินขึ้นไปที่ชั้นสอง ก่อนอื่นอย่าลืมลงชื่อเยี่ยมชมนะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีห้องจัดแสดงด้วยกันทั้งหมด สอง ห้อง โดยห้องแรกรวบรวมและจัดแสดงประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเขตสัมพันธวงศ์ โดยเฉพาะวิถีชีวิตวัฒนธรรม และการพัฒนาสังคมของชาวไทยเชื้อสายจีน ย่านเก่าในอดีตอย่างเช่นย่านวัดเกาะ ตึกรามบ้านช่องที่เป็นเอกลักษณ์ ผู้เยี่ยมชมยังจะสามารถพบกับโคมแดง กองป๋องแป๋งหน้ากาก และสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับชาวจีน นั่นก็คือลูกคิด เพราะเป็นสัญลักษณ์การค้าขายของชาวจีน ห้องจัดแสดงที่สองนี้จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ เนื่องจากว่ามีการจำลองร้านค้าสำคัญในยุคแรกของเขตสัมพันธวงศ์ ไม่ว่าจะเป็นร้านทองหรือร้านขายของชำฮกใช้พาณิชย์ ซึ่งจัดแสดงของชำต่างๆ ถัดมาจะเป็นร้านขายข้าวสาร เป็นร้านเก่าแก่ ด้านในมีเครื่องชั่งตวงข้าวสาร และร้านสุดท้าย ใต้อันตึง ร้านขายเครื่องยาจีน ที่ได้เลิกกิจการไปแล้ว มีการบริจาคสิ่งของภายในร้านที่ใช้งานจริงมาจัดแสดงในที่นี้ด้วย มาเยี่ยมชมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกา การเดินทางง่ายๆตามนี้เลยค่ะ แล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ